งาเทงาเทนะฮะ
โฟล์คลิฟ
ที ซี เอ็ม
มือสองราคาดีคุณภาพการันตี
น้องโตต้าเมื่อกี้ที่ว่าเสียงไม่สวยเสียงไม่เพราะนะฮะแป๊บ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 
พีทีเอโฟล์คลิฟ โฟล์คลิฟ
ช่วยกันดับเครื่องเข้าไปก่อนเลยกลัวมันจะเป็นอื่นอีก
มือสองราคาดี คุณภาพการันตี
อันนี้ไม่มีไม่มีราคาขั้นต่ำซัดกันไปตาม
พีทีเอโฟล์คลิฟ ทุนน้อยผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้ผ่อนได้
กำลังซื้อเลยอยากซื้อก็อยากได้ก็ ใส่ราคากันมา
ทุนน้อยผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้แบ่งจ่ายไม่มีดอกเบี้ย
ที ซีเอ็ม ทีสาม นะฮะ เกียร์ธรรมดา
เอามาเอามา เอาดิเอาดิ เอามาเอามา
นี่โคมัสุ
เอาสิเอาสิ
โคมัสุ
แน่นะ
เสาสาม
แน่ดิ
ช่วงหลังๆนี่เสาสามเราไม่ค่อยเอาเข้าไปแล้วนะฮะเพราะว่า
ที อยากได้โฟล์คลิฟมือสองรีบเลยมาจอง พี ทีเอโฟล์คลิฟ
หาเสาบ้านบ้านเราก็จะเหนื่อยแล้ว
มองหาโฟล์คลิฟใช้งานราคาบ้านๆพี
หาเสาก็ทุนไปเพิ่มอีกสี่หมื่น
ที เอโฟล์คลิฟ โฟล์คลิฟขายถูกส่งฟรีจัดส่งถึงที่
สี่หมื่นนะฮะ
พี ที เอ โฟล์คลิฟแบ่งใจผ่อนได้สองงวดดอกเบี้ยบะมีพี
ไม่คุ้ม ดูแล้วคือไม่คุ้มหาสี่ไปเลยดีกว่า
ทีเอโฟล์คลิฟตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวบริการให้ฟรี
สี่
พี ที เอโฟล์คลิฟ
ซื้อแพงนิด ได้เสาสี่เลย
ลูกค้าเก่าบอกต่อทุกทีคุณภาพเขาดี
นะฮะ
พี ที เอ โฟล์คลิฟ พี่พี่กำลังมองหาเชิญแวะเข้ามา พี ที เอ Forklift
วันนี้รถ
Facebook ก็ดีง่ายง่ายติดต่อทางไลน์พี
เพิ่งจะทยอยเข้ามานะฮะ ก็เลยยังบางบางตา
ที เอ Forklift โฟล์คลิฟ มือสองราคาดีคุณภาพการันตี
ยังบางบางตา เอ๊ะ ตัด
พี ที เอโฟล์คลิฟ
ตัดเกลียว เสาเข้าตู้
โฟล์คลิฟ
ดูซิเบนซินหรือดีเซล
มือสองราคาดี คุณภาพการันตี พี ที เอ โฟล์คลิฟ
เอฟจี
น้อยผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้ผ่อนได้
เอฟจี เอฟ จี สิบ
ทุนน้อยผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้ผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้ผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้แบ่งจ่ายไม่มีดอกเบี้ยโฟล์คลิฟมือสองราคาดี
เบนซินนะเบนซินไม่เอาแล้ว ที่บ้านไม่เยอะ ที่ร้านไม่เยอะ อ่ามีรถกอล์ฟ มีรถกอล์ฟ
คุณภาพการันตี พี ที เอ โฟล์คลิฟ โฟล์คลิฟมือสองราคาดี คุณภาพการันตี พี ที เอ โฟล์คลิฟ
เป็นไงซอเป็นไง
ทุนน้อยผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้ผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้แบ่งจ่ายไม่มีดอกเบี้ย เอามาเอามา เอาดิเอาดิ เอามาเอามา เอาสิเอาสิ
เบนซินหรือดีเซลฟังเสียงเครื่องแล้ว
แน่นะ
เบนซินเป็นไงล่ะ
แน่ดิ
สมก็เป็นตัวแม่จริงๆเลย
ทีอยากได้โฟล์คลิฟมือสองรีบเลยมาจอง
อันนี้น้ำมันหมดอายุแล้วถ้า
พี ทีเอ โฟล์คลิฟ
กลิ่นนี่มาก่อนเลยนะฮะผมได้กลิ่นแล้ว
มองหาโฟล์คลิฟใช้งานราคาบ้านๆ
น้ำมัน
พี ที เอโฟล์คลิฟ
น้ำมันอ่าน้ำมันหมดอายุแล้วก็
โฟล์คลิฟขายถูกส่งฟรีจัดส่งถึงที่พี
ไม่ค่อยได้ติดเครื่องนะ
ที เอ โฟล์คลิฟ
รอบต่ำแกนเดียดูซิเบนซินหรือดีเซล
แบ่งใจผ่อนได้สองงวดดอกเบี้ยบะหมี่พี ที เอโฟล์คลิฟ ตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวบริการให้ฟรี พี ที เอ โฟล์คลิฟลูกค้าเก่าบอกต่อทุกทีคุณภาพเขาดี
G เจ
พี ทีเอ
G
โฟล์คลิฟ
เบนซิน
พี่พี่กำลังมองหาเชิญแวะเข้ามา
เคสิบห้า
พี ทีเอ โฟล์คลิฟ Facebook ก็ดีง่ายง่ายติดต่อทางไลน์ พี ทีเอ
อ่า
โฟล์คลิฟโฟล์คลิฟ
เลี่ยมเลี่ยมเลี่ยม
มือสองราคาดี
แต่เบนซิน
คุณภาพการันตี พีทีเอ
เบนซิน
โฟล์คลิฟ
ใช
โฟล์คลิฟมือสองราคาดี
่ ไม่มีอนาคตพูดง่ายว่าไปบ้านเราไม่มีอนาคต
คุณภาพการันตีพีทีเอ โฟล์คลิฟ
คือไม่ใช่รถนะครับผม
ทุนน้อยผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้ผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้ผ่อนได้
<laughs> ผมไม่มีอนาคต <laughs> เดี๋ยวก็จะได้ดีเซล
ทุนน้อยผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้ผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้แบ่งจ่ายไม่มีดอกเบี้ย
ของแท้ประสบการณ์ตรง เขาเล่าให้ฟังพี่ไอ้พี่เล่าให้ฟัง
โฟล์คลิฟต์มือสองราคาดี คุณภาพการันตี พี ที เอ โฟล์คลิฟต์
ไม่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 มีสเปคเลยไม่ไม่มีเข้าตาเลยนะ
โฟล์คลิฟต์มือสองราคาดี คุณภาพการันตีพี
มีเข้าตาคันเดียว
ที เอ โฟล์คลิฟต์
เข้าตาคันเดียว
ทุนน้อยผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้ผ่อนได้
รุ่นหกอ่ารุ่นหก
น้อยผ่อนได้น้อยผ่อนได้แบ่งจ่ายไม่มีดอกเบี้ย
เข้าตู้ ที่เหลือนี่ คือต้อง
เอามาเอามา
ถ้าชั่วโมงนี้ต้องบอกว่า
เอาดิเอาดิ
ผ่านนะผ่านเอ้ยเดี๋ยวมีรุ่นแปด
มาเอามา
โอ้ยตายแล้วถังแก๊สอยู่ตูด
เอาสิเอาสิ แน่นะ
คือจบเลยนะถ้าถามว่า
แน่ดิ
ช่วงหลังๆนี่
one two three อยากได้โฟล์คลิฟต์มือสองรีบเลยมาจองพี
พี่ลี่มานี่ต้องยอมเลยฮะ
ที เอ โฟล์คลิฟต์
สอนรุ่นไหน
มองหาโฟล์คลิฟต์ใช้งานราคาบานๆพี
เก่าญี่ปุ่นรุ่นไหนนี่ซื้อไปก็ต้องระวังตัวเลยฮะ
ที เอโฟล์คลิฟต์ โฟล์คลิฟต์ขายถูกส่งฟรีจัดส่งถึงที่พี
วัดวาอย่างเดียวเลยครับ
ที เอโฟล์คลิฟต์
วัดวานี่คือวัดดวงฮะซื้อไปในวัดดวงรอคนซื้อ
แบ่งใจผ่อนได้สองงวดดอกเบี้ยบะหมี่ พี ที เอ โฟล์คลิฟต์
ทำยากแล้วครับเดี๋ยวนี้
ตัวเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวบริการให้ฟรี พี ที เอโฟล์คลิฟต์
ยาก เก่าญี่ปุ่น
ราคาเก่าบอกต่อทุกทีคุณภาพเขาดี
อันนี้จะเป็นโซน
พี ที เอ โฟล์คลิฟต์
เครื่องจักรเกษตรนะฮะ
พี่พี่กำลังมองหาเชิญแวะเข้ามา
จักรเกษตร
พี ที เอ Forklift
รถตีขุบ
Facebook ก็ดีง่ายง่ายติดต่อทางไลน์
รถตีขุบ
พี ที เอ Forklift โฟล์คลิฟต์
คูโบต้า
มือสองราคาดีคุณภาพการันตี
ที่ถามพี่วิทยาเขาบอกว่าตอนนี้ไทย
เอ โฟล์คลิฟต์
ถ้าเอาไปนี่จะลำบาก
โฟล์คลิฟต์มือสองราคาดี
พวกนี้ยังไม่ยังไม่
คุณภาพการันตี
ยังไม่ไม่ยังไม่ชัดเจนฮะ
เอโฟล์คลิฟต์
ต้องแกะไปแล้วก็ยัดในตู้แล้วต้อง
ทุนน้อยผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้ผ่อนได้
หลายอย่าง แต่ได้ไม่คุ้มเสียไม่คุ้มเสียแต่แมคโครได้
ทุนน้อยผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้ผ่อนได้
โชเวลได้รถตักได้
ทุนน้อยผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้ผ่อนได้
ยกเว้นเครื่องจักรการเกษตรกับรถยนต์ อ่ะตัวน้อยมาอีกแล้วตัวน้อย
ทุนน้อยผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้แบ่งจ่ายไม่มีดอกเบี้ยโฟล์คลิฟต์มือสองราคาดี
ไมโคร โชเวล
คุณภาพการันตี พี ที เอ โฟล์คลิฟต์
เดินได้ทั้งวันนะครับถ้าถามว่ามาลานลักษณะนี้นี่คือ
โฟล์คลิฟต์มือสองราคาดี คุณภาพการันตี
ไปตาม
เอโฟล์คลิฟต์
ไปตาม
ทุนน้อยผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้ผ่อนได้
รถที่เราอยากดูเลยคือ บางคันเนี่ยที่เราหมายตาไว้แล้วเนี่ย
ทุนน้อยผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้แบ่งจ่ายไม่มีดอกเบี้ย
หมายมั่นปั้นมือว่าจะเอาเนี่ยบางที
เอามาเอามา
เอาเข้าจริงมันมันไม่ได้ราคามันไม่
เอาดิเอาดิ
ไม่ได้
เอามาเอามา
เราก็ต้องดูตัวอื่นเผื่อไว้
เอาสิเอาสิ
ตัวนี้อยากได้ให้ราคาไว้สัก
แน่นะ
หนึ่งล้านเยนอ่ะหนึ่งล้านเยน
แน่
บวกลบอีกห้าแสนเป็นล้านห้า
one two three
เราก็ต้องไปดูไอ้ตัวรอง
อยากได้โฟล์คลิฟต์มือสองรีบเลยมาจองพี
ตัวสภาพรองตัวยี่ห้อรองไว้ด้วย
ที เอโฟล์คลิฟต์ มองหาโฟล์คลิฟต์ใช้งานราคาบานๆ
นะครับ ว่า
พี ที เอโฟล์คลิฟต์
พลาดตัวนู้นก็ต้องเอาตัวนี้ติดมือไปหรืออะไรประมาณนี้หรือ
โฟล์คลิฟต์ขายถูกส่งฟรีจัดส่งถึงที่พี ที เอ โฟล์คลิฟต์
ดูชิ้นดูตัวอื่นไว้ด้วย
แบ่งใจผ่อนได้สองงวดดอกเบี้ยบะหมี่พี
นะฮะ
ที เอ โฟล์คลิฟต์
ซื้อรถเดี๋ยวนี้มันต้องอย่างนี้แล้วครับมัน
ตัวเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวบริการให้ฟรี พี ที เอ โฟล์คลิฟต์
มันไม่เหมือนเราชี้เราจ่ายตังค์
สภาพเก่าบอกต่อทุกทีคุณภาพเขาดีพี
อย่างนี้คือยังมีคนอื่นที่อยากได้กว่าเราก็มี
ที เอโฟล์คลิฟต์ พี่พี่กำลังมองหาเชิญแวะเข้ามาพี
หรือเขาต้องการกว่าเราก็มีเขามีตลาดกว่าเราก็มีเขาก็ใส่ราคาสู้กัน
ที เอโฟล์คลิฟต์ Facebook ก็ดีง่ายง่ายติดต่อทางไลน์พี
ไม่ต่างจากเจ เอสอาร์
ที เอโฟล์คลิฟต์โฟล์คลิฟต์
นะครับไม่ต่างจาก บางกอกแอคชั่นหรือสหประมูลที่บ้านเรา
มือสองราคาดีคุณภาพการันตี
แต่ที่นี่คือต้นต้นน้ำ
พี ที เอ โฟล์คลิฟต์
ต้นน้ำเลยเพราะอย่าง เจ เอสอาร์
โฟล์คลิฟต์ มือสองราคาดี
สหประมูลหรือ
คุณภาพการันตี
บางกอกแอคชั่นนี่ก็คือก็เอารถเก่าจากพวกนี้ไปแหละครับ
เอโฟล์คลิฟต์
ก็อาจจะมีเอ่อเส้นเส้นทางของเขามี
ทุนน้อยผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้
ผู้จำหน่ายผู้จัดจำหน่ายโดยตรงมา
ทุนน้อยผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้
เอาไป อาจจะยังไม่ได้เข้าที่นี่แต่เขาไปซื้อตาม
น้อยผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้ผ่อนได้
เขาเรียกจัง นะฮะจังแขกจังแขก
น้อยผ่อนได้ทุนน้อยผ่อนได้แบ่จ่ายไม่มีดอกเบี้ย
คนแขก มาทำ ของเก่าที่ญี่ปุ่น เป็นคนรวบรวมเครื่องจักรตามท้องไร่ท้องนาตามโรงงานอุตสาหกรรมตาม ร้านรวงที่เขาเลิกใช้ตามโรงงานที่เขาเลิกใช้ ก็รวมรวมรวมก็ซื้อแล้วมีที่เก็บ
มือสองราคาดี
มีที่เก็บแล้วก็
คุณภาพการันตี
เอาไปขายบ้านเรา
โฟกลิฟ
นะฮะหรือก็เอามาเข้าที่นี่อะไรประมาณนี้
สองราคาดี
เพราะเดี๋ยวนี้นี่
ภาพการันตี
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะขับรถ
โฟก
เช่ารถขับไปเที่ยว ทาคายาม่าไปโตเกียวขับไปเลยเนี่ยจะขับไปดูที่ว่ามันมี
น้อยผ่อนได้
ร้านขายโฟล์คลิฟต์ร้านขายโฟล์คลิฟต์ข้างทางที่ให้เห็นไหมนะฮะพอจะขับไปตามท้องไร่ท้องนาเลย
จ่ายไม่มีดอกเบี้ย
จะลองดูนะครับ
เอาดิ
เพราะแหล่งที่เราเคยซื้อเนี่ย ตาม ถ้าโอ โอซาก้าก็จะมีเคียวเอะกับแอดวานซ์แล้วก็นันไก
อยากได้โฟกลิฟมือสองรีบเลยมาจอง
สามที่ที่สมัยก่อนที่ว่าก่อนโควิดเราเข้าไปซื้อเนี่ย แต่ตอนนี้ไม่สามารถที่จะไปซื้อได้แล้วเพราะว่ามันจะเป็นรถไฟฟ้าซะส่วนใหญ่
ส่งฟรีจัดส่งถึงที่
รถ
พี ดี เอ โฟกลิฟแบ่งใจผ่อนได้สองงวดดอกเบี้ยไม่ดี
น้ำมัน ก็จะมีน้อยมีตัวเลือกให้เราเลือกน้อย
ตัวเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวบริการให้ฟรี
แล้วราคาก็ สู้กันแหลกลาน
โฟกลิฟ
สูสีนะฮะ
บอกต่อทีคุณภาพเขาดี
คือก็เลย
พี่พี่กำลัง
เปลี่ยนมาเป็นซื้อ ซื้อเข้าในในในร้านรับซื้อลักษณะนี้ซะมากกว่า นะครับมันจะ
มือสองราคาดี
หนึ่งคือ
ภาพการัน
มีพี่พี่วิทยาคนดูแลให้นะฮะพี่วิทยาวิทยาสั่ง
มือสองราคาดี
หัวฟูอ่ะโกดังหัวฟูโกดังหัวฟูนะครับเป็นคนดูแลให้ที่นี่แล้วก็เรา พูดง่ายๆสกรีนให้เราณจุดจุดหนึ่งละ
ได้ทุนน้อย
ดูรถสภาพนะฮะ
ผ่อน
ดูเรื่อง
ผ่อนได้
เอกสาร
ผ่อนได้
ทุกเรื่องฮะจบเลยนะฮะ
ได้
แล้วก็ไปแพ็คตู้ที่ร้าน
น้อยผ่อน
ก่อนที่เราจะมานี้นะฮะร้านโหลดก็เรียกร้านโหลด
เบี้ยโฟกลิฟ
นะครับ
มือสองราคา
มันก็ดีตรงนี้เองนะ
คุณภาพการันตี
โอเคนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะที่สนใจ
โฟกลิฟ
ไปดูรถตักกันบ้างไปดูรถตักกันบ้าง
คุณภาพการัน
มองหางาเทนะฮะนึกถึง พี ที เอ ชลบุรี ของเราของแท้ของแท้นะฮะ
ได้ผ่อนได้ น้อยผ่อนได้
แต่ตอนนี้แท้ก็เหนื่อยนี่ตักเอลออนนะอันนี้ตักโชเวล forklift จากเอลออน ดับเบิลยู เอ โหแต่ก่อนนี้ วัสดุก่อสร้าง วัสดุก่อสร้างนี่ โอ้โห วิ่งหาให้ ยางหมดเป็นเส้นๆนะน้ำมันหมดเป็นทั้งถังแล้ววิ่งหากันรุ่นนี้
โฟกลิฟมือสอง
ทนนะทนเครื่องสามสูบแต่ทนมากเลย
มองหาโฟกลิฟใช้งานราคา
อันนี้ทรงบ๊อบแคทนะ
โฟกลิฟขายถูกส่งฟรีจัดส่งถึงที่ พี ดี เอ
แต่นี้
แบ่งใจ
ก็ตลาดก็
เอโฟกลิฟ
ไปไปไป ไปตลาดว่าไปตลาด ตะวันออกกลางซะเยอะนะฮะ เอเชียด้วยกันนี่
ที่กำลัง
ไม่ไม่ค่อยนี่ละไม่ค่อยหวือหวาละ นะครับ นี่จะเป็นลาน ลานแมคโครนะฮะเราแมคโครน้อยแมคโครเล็ก มีหลากหลายฮะรุ่นใหม่ก็มี รุ่นที่บ้านเรานิยมก็คือพวกเอ่อโกเบโก้นะฮะ เอส เค อ่ะใครมาทางนู้นใครมา สวัสดีครับเจยุพิน
ได้ทุนน้อยผ่อนได้ผ่อนได้ น้อยผ่อนได้น้อยผ่อนได้
มาดูรถขุด เยอะฮะเจ๊เยอะเยอะ สภาพก็มีให้เลือกเยอะ มอมแมมก็มีน่ารักก็มี ดียี่สิบสมัยผมเรียนเฮฟวี่เลยเนี่ย เนี่ย ดียี่สิบ <laughs> ตัวตัวเป็นๆอยู่นี่เลยในญี่ปุ่นเลยเนี่ยอยู่บนหมวกรุ่นอยู่เนี่ยดียี่สิบ มีฮะยังมีพวกนี้เพราะว่า วงการอุตสาหกรรมเอ่อ หรือ ก่อสร้างยังใช้งานอยู่ อืมตัวนี้ตัวใหม่ละ สังเกตตูดมนจะเป็นตัวใหม่ ถ้าตูดเหลี่ยมจะเป็นเก่า นะตัวนี้ก็ตัวใหม่ ตูดมนจะใหม่ตูดเหลี่ยมจะเก่าสังเกตง่ายๆฮะรถแมคโครน้อย โอเคนะครับคลิปนี้ก็ ใช้เวลามาเยอะแล้วเดี๋ยว ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มองหา forklift ใช้งานราคาบานๆ พี ที เอ forklift forklift ขายถูกส่งฟรีจัดส่งถึงที่ พี ที เอ forklift แบ่งใจผ่อนได้สองงวดดอกเบี้ยบะหมี่ พี ที เอ